สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มา ดู การผิดพลาดของเรานะครับ เป็นอุทาหรณ์นะครับ ในการ เผาเศษไม้เศษหญ้าในสวนนะครับ เป็นอุทาหรณ์นะครับ ให้ทุกคนได้จดจำเอาไว้นะครับ นี่นะครับเมื่อวานเป็นการเผานะครับ เผาเศษหญ้าในสวน แบบดับแล้วนะครับ เผาเสร็จแล้วก็ดับแล้วฮะ แต่มันไม่สนิทนะฮะ มันได้ลุกลามนะครับ ใช้น้ำดับเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มันลุกลามนะครับ เศษไฟสะเก็ดเล็กๆ สามารถติดต่อได้นะครับ นี่ครับ ดูความเสียหายนะฮะ ใกล้บ้านด้วยนะฮะ ใกล้บ้านด้วยนะ ดีนะไม่เป็นอะไรมากมายนะครับ เจอก่อนนะครับ มันดับไปแล้วนะฮะ มันดับไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีสะเก็ดอยู่ มองไม่เห็นนะฮะ ไฟได้ลุกลามนะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหญ้าแห้งนะฮะ แล้วก็เศษใบไม้เต็มเลยนะฮะ เราได้เผากิ่งฝรั่งครับ ฝรั่งต้นของเราอย่างนี้นะ เนี่ยเหลือแต่ตอนะฮะ เรา ตัดกิ่งนะฮะ ตรงนี้ก็กิ่งใหญ่ก็ทำฟืนนะฮะ เอาไว้เป็นต้นเป็นตอของ แก้วมังกรต่อไปนะฮะ เพราะว่ากิ่งนี้มัน เริ่มจะหมดอายุแล้ว นะ กิ่งพันธุ์ตัวนี้แก้วมังกรฮะ ก็เป็นการ เอาประโยชน์จากต้นตอของมันนะฮะ นี่ฮะ ปลูกใหม่นะฮะ แต่ว่าเราได้ทำ ทำการเผากิ่งเล็กกิ่งน้อยนะฮะ เรามาสุมไว้ตรงนี้นะ มองยังไงก็เห็นว่าดับไปแล้วนะฮะ แต่มันยังไม่ดับนะครับ นี่ครับ ลงไปในสระเลยนะฮะ ไฟได้ลุกลามลงไปในสระครับ ดูท่อ พี วี ซี ของเรานะครับ อย่างน้อยๆก็อันนี้ก็หมดไปเยอะนะครับนี่ครับ ก็เสียดายอยู่นะฮะ เสียดายอยู่ เกือบยี่สิบแท่งนะฮะ ยี่สิบท่อนนะ บางท่อนก็จะสองต่อก็มีนะ ละลายหมดเลยครับ เอาผ้าด้วยต้น ไอ้กิ่งนี่นะฮะ กิ่งไอ้กฐินนรงค์นะฮะ นี่ครับเป็นอุทาหรณ์เล็กๆน้อยๆนะฮะ ไม่ถึงกับใหญ่หลวงเท่าไหร่นะฮะแต่ก็สร้างความเสียหายให้ พอประมาณเหมือนกันครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวนี้ก็ ไม่รู้ท่อหนึ่งเท่าไหร่นะฮะ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบขึ้นนะฮะท่อ ก็เป็นเงินเป็นทองนะฮะเสียดายนะฮะ อย่าประมาทนะครับไฟครับเล็กๆน้อยๆนะฮะ ต้องดับให้สนิทนะครับสนิทจริงๆนะฮะถ้าช่วงนี้มันก็ ไอช่วงที่แรงก็แรงจริงๆเลยครับตอนนี้ ฝนไม่ตกมานะฮะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะฝนไม่ตก นาข้าวไม่มีน้ำนะฮะ แปลกเหมือนกันนะครับแถวนี้นะครับแถวบุรีรัมย์นะ ฝนไม่ยอมตกเลยนะครับ แต่ทางอื่นน้ำท่วมนะฮะ อันนี้ก็เข้าเดือนกันยาแล้วนะครับข้าวยังไม่มีน้ำเลยนะฮะ ในนาข้าวมีแต่หญ้านะฮะ ต้องตัดทั้งหญ้าทั้งข้าวไปเลยนะ รอน้ำฝนอย่างเดียวนะครับวันนี้ นี่ต้องปลูกพืชไอ้ ทนน้ำไว้ ทนแล้งนะไม่ใช่ทนน้ำทนแล้ง เนี่ยแก้วมังกรเนี่ยนะฮะ นี่ตระกูลตะบองเพชรเนี่ยนะฮะ เห็นครับไปดูอุทาหรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าประมาทนะครับไฟฮะดับให้สนิทนะครับ ไม่ใช่ว่าไฟในสวนในนะฮะใน ในครัว ในครัวทำครัวบ้านเรานะครับทำเตาฟืนเตาถ่านนะฮะดับให้สนิทนะครับไม่แต่หมูกระทะนะฮะกินเสร็จแล้วก็ดับให้สนิทนะฮะ ระวังฮะอันตรายนะ นี่ครับ มีข้อผิดอีของเรานะครับขาดกระลุ่งกระลิ่งเลยนะ นะครับ ดีนะครับไม่เป็นอะไรมากมายครับ แค่นี้นะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับ ไกลบ้านเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับฝากเป็นอุทาหรณ์อุทาหรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ